ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมพญาเสือมหาอำนาจของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระกันนะครับ จังหวัดนครปฐมครับ พญาเสือมหาอำนาจของหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระรุ่นนี้ จัดสร้างในปีพศสองห้าสามห้าครับ พญาเสือมหาอำนาจของหลวงพ่อเปิ่นรุ่นนี้ ก็จะดีในด้านทางแคล้วคลาดและก็เมตตาครับ เป็นเสือขนาดเล็กครับ ขนาดห้อยคอกำลังดีครับสำหรับเอาไปเลี่ยมทองเนี่ยก็สวยครับ ปัจจุบันเนี่ยเริ่มหายากแล้วนะครับสำหรับ พญาเสือมหาอำนาจของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ เป็นเนื้อปอกลูกปืนครับ ครับนิยมครับสำหรับ พญาเสือมหาอำนาจของ หลวงเปิ่นรุ่นนี้ครับ ในสนามพระต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับสำหรับ พญาเสือมหาอำนาจของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ รีบหาเก็บกันนะครับ วันข้างหน้าเนี่ย จะต้องมีราคาแพงแพงอย่างแน่นอนครับ ครับผมคนหนึ่งครับ ที่ไล่เก็บ พญาเสือมหาอำนาจของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระรุ่นนี้อยู่ครับ ปีสองห้าสามห้าครับ เป็นเสือแบบกระโจนครับ ครับเป็นปีพศที่ลึกครับ นิยมครับสำหรับ พญาเสือมหาอำนาจครับ ครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาชมกัน แบบชัดๆครับ ครับดูกันไป เรื่อยๆครับ เป็นเนื้อปอกลูกปืนครับ ครับขอบคุณครับ ครับนิยมครับ ครับ ภาพอาจจะแฝงๆหน่อยครับ เนื่องจากว่าต้องยกกล้องครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ